สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดใจใน TikTok นะคะด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลยนะคะเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจนะคะใน TikTok นะก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะมาที่แพลตฟอร์มตรงนี้เนาะเลือกเป็น TikTok ก่อนนะคะเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเราใช้เป็นบริการรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะเลือกบริการที่เราต้องการก็คือเพิ่มยอดไลค์นะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy link นะคะวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลย ของเราก็คือคลิปนี้นะคะก็กดไปที่แชร์ Copy link ได้เลยนะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวาง เสร็จแล้วนะคะให้เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะเวลาเฉลี่ยของเราคือ2ชั่วโมง40นาทีนะคะแต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะไว้ค่าใช้จ่ายแค่ 0.6 บาทเองจากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยหลังจากที่เรารอมาประมาณ2นาทีนะคะตอนนี้นะคะยอดเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น85ใจแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเรารออีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะครบตามที่เราต้องการแล้วเนาะ